อันนั้นมึงเห็นปราสาทไหม
ภาษานั่นคืออะไรอ่ะเอาลาว
นครวัด กัมพูชากัมพูชา
โอ้ กูไม่กลัวแล้ว
มันคือการตัดการแบ่งแยก
กลาง
แผ่นดิน
ริบบิ้น เชือก
เฮ้ย
พวกมึงยอมสักทีเถอะ
อ่ะให้เดาว่าสีแดงหมายถึงอะไร
เอาแดงเหรอ
นี่แดงเหรอ
แดงเลือดหมูแดงเลือดหมู
ม่วงไม่ใช่เหรอ
เขาก็
ไม่แล้วกูอ่ะใส่แว่นสีเล่น
เขา refer ว่าแดงใช่ไหม
อ๋อพี่
เกมธง
เออว่ะ
เอ้ยมัน
MNK Squad วันนี้เราจะมาเล่นเกมทายธงชาตินี่มันเกิดจากว่าคลิปก่อนเราทายส่วนสูงกัน แล้วมันแบบสนุกมาก
อ๋อ
แล้วก็มีคนให้เสนอกันมาว่าให้เรามาแข่งอะไรอย่างอื่นอีกก็มีทายธงชาติ
อ่า
สนุกยังไงกู
นี่แหละ
อ่า
โง่ใช่ไหม
ผมอย่างภูมิใจอ่ะผมตรวจนับคลิปนั้นด้วยความภูมิใจอ่ะ
ว่าทายถูกเยอะ
หล่อ เอางี้ว่าถ้าใครอยากไปดูก็ไปดูทายส่วนสูงย้อนกลับไปดูได้นะครับเรามีเดี๋ยว่แปะลิงก์ไว้
นี
แต่วันนี้จะเป็น
ให้
ทายธงชาติ
ทายธงชาติมาดีกว่า
yeah
อันแรกเนี่ยยังไม่ได้ให้เล่นจริงแต่ว่างานวัดเชิงก่อนว่าคู่ต่อสู้เราจะมีความรู้ประมาณไหน ก็เลยเอาแบบบ้านๆไปเลย
yeah
ใครตอบได้บ้าง
ฮะ
ธงอาเซียน10ประเทศไง
สายบนกัมพูชา
เอ้ย
เอ้ยไม่ใช่
นี่กัมพูชาซ้าย
กัมพูชา
กัมพูชาอยู่
ล่าง
สายแรก
นู่น
สิงคโปร์เวียดนาม
เวียดนามเหรอ
แคมารูนมันอะแคมารูนมาอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอวะ
อันนี้ อินโดมีอินโดด้วย
ไอ้แดงไอ้ห้าแถบแดงขาวน้ำเงินนี่มันธงประเทศอะไรวะ
อันนี้ อันไหน
ประเทศเรานี่แหละพี่
ใช่ สีเหลืองอ่ะเนกาดาราบรูไนดารุสลามนี่ชื่อ
ฮะ
เฮ้ย
เต็มบรูไน
เจ็ดเค
เฮ้ย
เฮ้ยท็อปสังคมครับ
เจ็ดเค
เฮ้ยเช็ดเค
อันนี้ มาเลเซียทรูนีเอเชีย
ทูนีเอเชีย
เฮ้ย
ประตูสู่เอเชีย
จูลีเอเชีย
แล้วก็อันนี้ฟิลิปปินส์
ใช่เหรอ
ฟิลิปปินส์อันนี้คืออะไรไอ
แคมารูนแคมารูนแน่นอน
ไม่ใช่ เหลืองเขียวแดงคืออะไร
จาเมกาไง
ได้พี่เฮ้ยไม่ใช่
อาเซียนเหรอ
อาเซียนเนี่ยนะ
ล่าสุดเลยอันเนี้ย
เรกาตอน
เลกาตอนคือใครอะ
เมียนมา
ฮะ
เขาเปลี่ยนธงเหรอ
เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เพิ่ง
ผมรู้สึกว่าเขา ออนลอง search ธงในอดีตรู้สึกเมียนมาไม่ใช่อันนี้มาก่อนในอดีตนะ
ธงเมียนมามีกี่อัน อย่าเราออกตัวแรง
เมียนมาไม่ใช่นี้เหรอ
อย่าออกตัวแรงอันนั้นมึงเห็นปราสาทไหม
ภาษานั่นคืออะไรอะเอาลาว
นครวัด กัมพูชากัมพูชา
โอ้ กูไม่กลัวแล้ว
ไม่ต้องเริ่มรู้แหละกูนี่แหละ
อ๋อภาษาออนไลน์
อันนี้คือเปลี่ยนเมื่อปี2010
เห็นไหมเพิ่งเปลี่ยน
เออเมื่อก่อนมันไม่ใช่ธง
เขาเปลี่ยน
เออ
นี้
13 ปี
ใช่แต่พี่ท่องมาตั้งแต่ปี 93 ไง
ใช่แต่ตอนเรียนไงตอน
อ๋อ
ก็ว่าไม่คุ้นเลย
เนี่ยกูเอ๋อแล้วเนี่ย
ภูมิใจว่ะ
มันเป็นประเทศปะวะที่คิดอะ
ไม่มันเป็นอันที่กูเคยผิดมาแล้ว
มันเป็นประเทศปะวะ
ในประสบการณ์ชีวิต
ที่คิดอยู่เนี่ย
พี่เกียรติอยากพี่เกียรติ
ถ้าได้กดอังกฤษภาษาไทย
มาเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
หนึ่งสองสาม ไอร์แลนด์
แย่ไอ้สะกดผิด
หรือเปล่าอ๋อตัว
I R ตัว R โอเคตัว
R R
เชี่ยรอด
R นึกว่าตัว
เอาวะ
ไอร์แลนด์
C
เฉลยนะครับ
ครับผม
ไอวอรี่โคสครับวันนี้
เอา
กลับกันนะ คือถ้าไอร์แลนด์เขียวมาหน้า
ใช่
อ๋อเหรอเขียวอยู่หน้าส้มอยู่หน้
ไอวอรี่โคสส้มมาหน้า
อ๋อส้มถ้าส้มก่อนเนี่ยจะ
า
จะเป็นไอวอรี่
เป็นไอวอรี่โค
ไอวอรี่โค้ด
โคส
สอันนี้แต่ถ้าเขียวมาก่อนเนี่ยจะเป็นไอร์แลนด์
เอาวะก็ไม่โง่มาก
อ่ะก็โอเค อ่ะก็ไม่เท่าไหร่นี่ก็ไม่เท่าไหร่อะดู
ไอวอรี่โคสต์แถบสีส้มหมายถึงดินแดนของประเทศ โดยเฉพาะทุ่งหญ้าสะวันนาที่ปกครองพื้นที่ตอนเหนือสุดของประเทศ แถบสีขาวเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพ แถบสีเขียวหมายถึงป่าไม้ที่ครองพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศ และเป็นความหวังสำหรับอนาคต
โอ้โหเฮ้ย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 
โอ้โหเฮ้ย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 มันไม่มีสัญลักษณ์นี้ไม่ใช่เหรอวะ
แรง แม่น้ำพระอาทิตย์
รู้ว่าผิดอะแต่ว่ามันแบบใกล้เคียงสุดแล้วอะ
มันไม่มีแล้วอ่ะเออมันไม่มีอะไรในหัวแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวขอเขียนก่อน
ไม่บอกพี่
ไม่รู้นึกไม่ออก
ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่อันไหนแล้วก็ไม่รู้แล้วอ่ะ
สวยว่ะธงเนี่ยเสื้อบอลต้องสวยแน่เลย
ชอบอยากให้ธงเรา
พร้อมยัง
พร้อม
มี
3
artwork นี้บ้างนะ
2 1
โคลัมเบีย
เบียร์ใช่ไหม
เชี่ย
แต่ไม่ใช่ไม่ผมว่าโคลัมเบียไม่มีตรง
ไม่น่า
มันแนวตั้งมั้ง
กลาง ไม่แนวนอนแต่ว่าคิดว่าไม่มีตรงกลาง
แน่นอนงี้แหละ
อันนี้คือเอกวาดอร์
น่าจะใช่ อ๋อ
อ่า
แต่โคลัมเบียเหมือนเลยปะ
เบียร์จะ
คนไม่มีตรงกลางวะ
ใช่ไม่มีบอล
นี่ไง
นี่ไง
เป๊ะเลยเว้ย
นี่ไงใช
โคลัมเบียคือเห่มือนเลย
แต่มันไม่มีอะไรในหัวแล้วนอกจากอันนี้
จะไม่มีทางสักกลางระหว่าง
กลางสี ขาวระหว่างเรา
แล้วเขาโกรธกันไหม
เอกวาดอร์ สีเหลืองเป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์ของดินแดนเอกวาดอร์ ตลอดจนแหล่งทองคำที่พบในประเทศ สีน้ำเงินหมายถึงชายฝั่ง และทรัพยากรมหาสมุทรของประเทศ และสีแดงหมายถึงเลือดเนื้อของบุรุษผู้เสียสละชีวิต คำอธิบายสัญลักษณ์คือ โลกที่มีนกแร้งประจำชาตินั่งอยู่ด้านบน
โอ้โห
เอา
กูไม่แบบว่าตอบถูกอ่ะ
เอา
เอาเดี๋ยวนะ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 
เอา
อ้าว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอา
อ้าว
จบแล้วนี่จบแล้วนี่โอ้โหได้
โอเคตอบเลย
เอาเลยเอาเลย
โอเคเลยได้
100%
เอาเลยเอาเลย
เลยปะโถเอ้
1,000,000%
เฮ้ยโคตรเก่งพวกเราเก่งมาก
ย
ขอบคุณมากออส
ขอบคุณมาก
ยอดเยี่ยม
เก่งมากเหรอ
ในธงมีชื่อเขียนในธงมีชื่อเขียน
ไอ้เชี่ย
ในโจทย์มีเฉลยอยู่แล้ว
ไม่นึกว่าพี่จะเพ่งขนาดนั้น
เอาแน่นอนอยู่แล้วถูก
บอกว่าผิดดิ
เอาบอกดิว่าพวกกูผิดบอกเลย
คอสตาริกา
República de Costa Rica
คอสตาริกา สีน้ำเงินหมายถึงท้องฟ้า ความเพ้อฝัน โอกาส และความอุตสาหะ สีขาวหมายถึงความสงบ สติปัญญา และความสุข สีแดงหมายถึงเลือดของผู้พลีชีพที่คอยปกป้องประเทศ รวมไปถึงความอบอุ่นและความมีน้ำใจของชาวคอสตาริกา
ออกแบบธงมาแบบมีเขียนแบบนี้มันดีนะ
เราก็เข้าใจง่ายไง
มันเข้าใจง่าย
ได้คะแนนกันหมดด้วย
ความพิเศษของมันนะที่อยากเล่าอ่ะคือว่าคอสตาริกาเนี่ยถ้าเกิดเอาตัวนี้ออกเอาสัญลักษณ์ออกอ่ะเป็นคอสตาริกาเหมือนกัน
อ้าว
เพราะว่าคำภาษาอังกฤษใช่ไหมคำว่า flag หมายว่าธงแต่คอสตาริกาแบบภาษาสเปนแล้วภาษาสเปนอ่ะคำว่าธงมันมีสองคำ
อืม
เขาเลยมีธงสองแบบแต่เป็นอันเดียวกัน
ภาษาสเปนมีคำว่าธงสองคำมีคำที่มีความหมายว่าธงอ่ะสองคำถ้าเรียกแบบที่หนึ่งจะเป็นธงมีลูกถ้าเรียก
คือ
อ๋อธงเวอร์ชันมีลูกกับไม่มีลูก
แบบที่สองจะเป็นธงไม่มีลูก
ใช่
มีชื่อเรียกต่างกัน
อันนั้น
เฮ้ย ไม่ชอบเลยอ่ะอันที่แบบควรจะรู้อ่ะแต่ว่ากูไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยมาอันแน่คืออะไรอ่ะอันแน่คืออะไร
พร้อมยังครับ
เดี๋ยวดิอะไรทวีปเอเชียป่ะจากทรงหน้าใช่
กูตอบแล้วอ่ะ
ผมว่ามันมีคำว่าเซียในประเทศ
รัสเซีย
มันมีดาวนะมันอาจจะเป็นฝั่งนู้นก็ได้
นี่รัสเซียแน่นอน มีดอกไม้ด้วยอ่ะ
มึงจะวิเคราะห์อะไรออกมาได้
โอเค คิดอะไรไม่ออก
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เวเนซุเอเซีย
ก็อยู่ในทวีปเอเชีย กูว่ามันอยู่ในทวีปเอเชียไง
เวเนซุเอลายังดูฉลาดกว่า แต่ไม่มาเวเน
เวเนซุเอลามันก็ไม่ใช่อยู่แล้วไงคืออะไรอ่ะ
เฉลยคือฮ่องกงครับ
ไอ้
อืมสัตว์
ลองเขียนแต้มก่อน
ไม่ถูกเหรอ
เวเนซุเอเซีย
เอาเหรอ
คือตอนแรกเดาไปทางตูนิเซียอย่างเงี้ยยังดูแบบดูรอบรู้ประเทศอ่ะ
ก็เวเนซุเอลาแต่กูว่าอยู่ในเอเชียก็เลยเวเนซุเอเชีย
ไม่คือแดงทั้งผืนนะกูตีเป็นโซนนี้ไว้ก่อน
ใช่แต่ผมก็คิดว่าอยู่ในเอเชียแหละ
ฮ่องกง สีแดงสื่อถึงความสนุกสนาน และดอกไม้ทั้ง 5 ก็คือดอกชงโคฮอลแลนด์ ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำชาตินั่นเอง
โอ้
โอ้ โหอีหยังวะ
แต่กูว่ากูนึกกูพอจะเดาโซนได้
ผมเดาโซนได้เหมือนกัน
ใช่ก็คิดเหมือนกันว่าโซนนั้นแหละ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ชอย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ขอชอยครับขอช
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อยครับ
อย่า
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
โอ้ย
ก็เป็นโซนที่กูเดาเนี่ยแหละ
ที่คิดนี่แหละแต่ตอบไม่ได้
แต่อย่างน้อยกูก็มีชื่อให้เขียนสักอันหนึ่ง
ก็คือแทงอ่ะอันนี้พูดตรงๆนะเหมือนการแทงเลยคือแทงกันเลยว่ามันไม่มีความรู้แล้วตอนนี้
อันนี้มันดวงแล้วอะ
อันนี้ดวงจริง
อันนี้ดวงแล้วอะ
3 2 1
เฮ้ย
ผมแซมเบียว่ะ
ไอ้ แซมเบียเหมือนกัน
มีคนถูก
แสดงว่า
งั้นพี่ปินถูกว่ะ
พวกมีคน
พี่ปินถูกครับอันนี้
ว้ายทำไมอ่ะทำไมมาลาเวีย
ว่าจะแก้เป็นมาลาวีแล้วว่ะ
ทำไมมาลาเวีย
ไม่รู้กูเห็นคำว่ามาลาแล้วมันดูมีแบบอะไรดอกๆเหตุผลกูก็ไม่ได้
นั่นพระอาทิตย์เปล่า
เคนยาคล้ายๆกันอุ้ยแซมเบียเหมื
คือแบบแบ่งโซนอย่างนี้เลยเหรอ
อนธงอยู่ใน green อะคือธงอยู่ในเขียว
เออแล้วก็อยู่ใน green screen อีกทีเออเท่ว่ะเท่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 
เฮ้ยธงแปลกมากเลยอะ
ซึ่งจริงๆของภาคแอฟริกาครับ base ของมันอะที่จะเห็นว่าของชุดสีอะมันคือกันอยู่แล้ว
มัน
เออ
ที่เหมือนว่าแปะความเป็นของตัวเองของประเทศเข้าไป
ก็คือจะเป็นโซนเขียวแดงเหลืองดำเนี้ย
This time for Africa
จำไม่ได้นะเอเอวากาวากาเอเอ
เอเอวากาวากาเอ
มาลาวี แถบสีดำหมายถึงชาวแอฟริกา สีแดงหมายถึงเลือดที่หลั่งไหลจากการต่อสู้เพื่อเอกราช สีเขียวเป็นสัญลักษณ์ของพืชพันธุ์ของประเทศ และมีสัญลักษณ์ดวงอาทิตย์ที่หมายถึงรุ่งอรุณสู่อิสรภาพ และความหวังในทวีปประเทศ
โอ้โห
โอ้โห
ขอช้อยครับ
ไม่ choice ครับ
เยโร
ไม่ choice ครับ
ข้อนี้ไม่ยากอย่างที่คิดผมว่า
ขอตอบเลยครับ
เหมือนธงในนารูโตะเลย
เออโอเคอย่างงี้
เออใช่
เนี่ยเหมือนเสื้อโฮคาเงะเลย
เฮ้ย
เออว่ะ
แล้วกูต้องตอบอะไร
นั่นนารูโตะ
กูตอบตามความเข้าใจกูแล้วกันนะ
เดามาเร็วๆ 1 2 3เตรง
นะ <laughs> อ๋อเหรอ
นี่ดูบอลกันทุกแมตช์เมสซี่ไงได้แชมป์ที่นี่ไง
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอกาตาร์
กาตาร์
กาตาร์
มีทุกแมตช์
กาตาร์ในหัวกูมันเป็นสายการบิน
QA ใช่กาตาร์ในผมคือ QATAR
อ่ะความหมายอ่ะให้เดาว่าสีแดงหมายถึงอะไร
เฮ้ย เอาแดงเหรอ
นี่แดงเหรอ
แดงเลือดหมูแดงเลือดหมู
ม่วงไม่ใช่เหรอ
เขาก็
ไม่แล้วกูอ่ะใส่แว่นสีเล่นเกม
เขา refer ว่าแดงใช่ไหม
อ๋อพี่
ธง
เออว่ะ
เออว่ะ
ว่ะใส่แว่นสีเล่นเกมตรง
ปั่นจัดจัด
ก็ว่าทำไมตอบผิดมาตั้งนาน
กูว่าเดี๋ยวมีคนต้องทักครึ่งคลิปแรกอ่ะ
ใช่
น่าจะเป็นแบบ
ชาติปะทรงชาติปะเลือดเนื้อของคนในชาติปะ
เป็นชาติอ่ะใช่เป็นเลือดเนื้อ
เลือดเนื้อ
แล้วสีขาว
ขาวคือไอ้แบบความสงบสุข
Unity
สันติสุข
อันนี้สุด
Peace
ใช่ ซึ่งที่เขามีความแหลมแหลมมาเขาบอกว่า
คือ
ประสานอย่างกลมเกลียว
เป็นแบบ
ขัดแย้งกันอย่างต่อเนื่องก็ไม่ใช่
แต่ว่า ธงในธงแบบ
กาตาร์สีขาวหมายถึงสันติภาพ สีแดงหมายถึงชาวมุสลิมเคาะวาริจส่วนรอยหยักระหว่างสีขาวและสีแดงหมายถึงความขัดแย้ง
เมื่อกี้ยังขำพี่บีฟอยู่พี่บีฟประชดอยู่
<laughs> จริง สรุปจริง
ว่าขัดแย้งกันอย่างต่อเนื่อง
ใช่ปะแต่ก็คือยังอยู่กันได้
แต่ สุดท้ายก็คือสอดประสานกัน
ได้
เฮ้ยเอาจริงมันเป็นความหมายที่เจ๋งนะเพราะว่ามนุษย์เราก็มีความขัดแย้งได้เรื่อยๆแหละแต่เราอยู่กันได้ไงเฮ้ยเจ๋งว่ะความหมายมัน
พอดี แต่บางความขัดแย้งกูก็ไม่อยากอยู่เท่าไหร่
เจ๋งจริงบางเรื่องก็ไม่ชอบจริง
แต่จริงๆอ่ะ ถ้านับเป็นว่าการดีไซน์มันคือเป็นความรู้สึกอ่ะเขาอาจจะตั้งใจให้เกิดความรู้สึกนี้เกิดขึ้นแล้วพี่บีฟมันดันจับได้แล้วก็เลยพูดออกมา
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะ ไม่แน่นะเว้ยมันคือการดีไซน์
อืม
เออมันคือ
ว่าแบบ
ใช่
การสื่อสารทางศิลปะไง
ใช่ถูก
ไหนมึงบอกว่ามาเลเวียยากสุด
อันนี้เคยมีข่าวแบบใหญ่แบบทั้งโลกรู้
ขอ choice เวลา
เอ้ยเอาใช่เปล่
ใช่ไหมล่
ใช้
า
ะ
ว่าใช้ดีกว่าใช้ดีกว่า
ใช่เปล่า
อ้าว โอเค
โอเคจบ
เหมือนรู้อ่ะ
ก็เขาบอกข่าวหนึ่งสองสาม
สามสองหนึ่ง
ลัตเวีย
ใช่มันคือรัสเซีย
เอ้ย
เอ้ย bro bro นี่เลยมาร่วมมา
คนฮะอะไรวะ แล้วสีความหมายสี
ความหมายก็คือ
อย่าบอกนะว่าสีแดงนั่นก็คือ
สีแดงคืออะไร
ชาติเลือดเนื้อ
เลือด
อ่ะสีแดงคือเลือดแล้วสีขาวคืออะไรสีขาวคนเนี้ย
ของคนในชาติ สัน
เท่มาก
เอาเหรอ
ดีมากอ่ะลองเดากัน
สีขาวคือ
เพราะว่าแดงกับแดงกบประกบขาวไว้
สีแดงคือเลือด สีขาวคือเซลล์เม็ดเลือดขาว
ไม่ใช่ ลึกไป
บอกว่าเท่ กะเท่ไง
อ๋อ
กะลึกแป๊บนึงนะขอเดาก่อนขอเดาขอความรู้สึกใช้ความรู้สึกก่อนมัน
เทจริงโอ้ยทางวิทยาศาสตร์
ครับ
คือการตัดการแบ่งแยก
แผ่นดิน
ริบบิ้น
ความละเอียด
เชือก
เฮ้ย
มีใกล้เลย
ริบบิ้น ริบบิ้นเปิดงานแล้วตัดเปิด
โซ่
พวกมึงยอมสักทีเถอะ
เป็นการยึดเหนี่ยวระหว่าง
แส้ กุญแจมือ
สองฝั่งไว้ปัตเตอร์แปะไว้ระหว่างหยุดการนองเลือด
ถูกต้อง
ไอ้
ไอ้เหี้ย
ไม่แล้วใช้อะไรแล้วมันคืออะไร
มันคือ
ลัตเวีย สีแดงสื่อถึงการเปื้อนเลือด และส่วนสีขาวตรงกลางนั้นก็คือผ้าที่ซับการเปื้อนเลือดนั่นเอง โดยมีตำนานที่กล่าวอ้างไว้ว่าหัวหน้าชนเผ่าลัตเวียคนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตจากการรบและถูกห่อไว้ด้วยผ้าสีขาว ซึ่งผ้านั้นก็เต็มไปด้วยคราบเลือดทั้งผืน เว้นแต่ส่วนที่เป็นร่างของหัวหน้าเผ่าที่ยังเป็นสีขาวอยู่ และในการรบครั้งต่อมาชนเผ่าลัตเวียจึงใช้ผ้าดังกล่าวเป็นธงประจำกองทัพและรบจนได้ชัยชนะพร้อมทั้งขับไล่ศัตรูไปได้ ชนเผ่าลัตเวียจึงใช้ธงสีแดงขาวเป็นสัญลักษณ์ของตนนับตั้งแต่นั้นมา
แบบ
โอ้โห
โอ้ยไอ้เหี้
นี่แบกนี่แบก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยความหมายดีมากเลยอะ
ย โคตรดีอ่ะ แล้วคิดถึงแต่
ความหมายดีมาก
คนในประเทศเลย
ใช่
เออ
แบบล้วนๆในธงมีแค่คนในประเทศ
เพราะว่าเป็นสีแดงเป็นใหญ่ๆใช่
แล้วอยากจะอุดแผลไว้อะ
เออ
อืมโอ้ดีจัง
โหนี้จำได้ละ
ข้อต่อไปครับ
โอ้ ขอช้อยไหมขอช้อยไหม ขอช้อยเถอะกูว่าแล้วขอร้อง ขอร้องเพลงแบงค์มากเลยแบบไม่มีอะไรเลยอะโผล่มาในหัวเก้า
อ่ะ choice แล้วกัน choice แล้วกัน choice แล้วกัน
ช้อยเลยช้อยนะช้อยฮะนะนะช้อยนะโอ้ย
ถอยนะ เอ้ย
มีประเทศที่อยากไปอยู่ประเทศหนึ่ง
อันล่างอ่ะยังไม่รู้เลยคืออะไรเบนีนเนี่ย
เดาใจเลยเดาใจคนทำโจทย์อย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
พร้อม
พร้อม
ผมว่ามีคนตอบการ์ตูนหนึ่งสองสาม
สองสาม
ก็ตอบการ์ตูนกูพี่พีถูกแน่เลยว่ะแต่ผมคิดว่าแทนซาเนีย
แต่กูว่าออนไม่หยิบมาดากัสการ์มาเป็นคำตอบ
เออ
มาดากัสการ์
คะแนนมันตีตื้นพวกเราเลย
บอกแล้วว่าต้องเชื่อใจคนทำโจทย์
ไม่จริงๆอ่ะตอนแรกผมเดาว่าธงมาดากัสการ์มันต้องมีรูปสัตว์สักรูปอ่ะนึกออกไหม
ไม่ อันนั้นมึงอะดูการ์ตูนเยอะจริงแล้ว
มาดากัสการ์สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ สีแดงหมายถึงอำนาจอธิปไตย สีเขียวหมายถึงบริเวณชายฝั่ง และเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง
ผมหวังโฮป
โอ้ความหวังเหรอ
เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องธรรมชาติเลย
เออเขาแบบมีเยอะแล้วมีเยอะแล้วไม่ต้องพูดก็ได้
อ่ะโอ้โ
โอ้โห
โอ
ห้
ย
เฮ้ยข้อนี้ทำไมตีหน้าชิวอ่ะ
มันจะผิดเอานะ
จะผิดเลยเหรอวะไม่ใช่หรอกมันก็ต้องถูกอยู่แล้วป่ะมันจะไปผิดได้ยังไงวะ
ไม่มี
มันสลับกันได้ไง
เอ้ยเออว่ะ
เออว่ะจะผิดได้
เออว่ะ
มึงมาเออว่ะเออว่ะมึงเขียนคำตอบแล้วไม่เปลี่ยนด้วย acting อ้าวเฮ้ย
ไม่ ไม่ใช่เดิม
มึงงงโจทย์ตัวเองได้ไงเนี่ย
ไม่งง ไม่มีอะไร
ใช่
มึงว่าพวกกูโง่ใช่ไหม
ใช่ เอาจริงมันงงอยู่ว่าสองคนนี้จะงงอะไรวะที่มันเอาคะแนนมาให้
ตื่นเต้นอะไร
ขอช้อยป่ะล่ะขอช้อยป่ะ
โอ้มึงขอใช้ข้อนี้มันน่าเกลียดไปเปล่า
ไอออนงงว่าทำไมมันใช้เวลานานจังวะก็ดี มันจะมีอะไรนะ
ทำอะไรผิดเปล่า
<laughs> เอาไปสิ
เลมสลาฟแหละ
อ๋อรอ
หนึ่งสองสาม เรียวเรียวเร
แย่
โกรโกร
รอเรรอเร
ถูกต้องครับ
ไอ้สัตว์คือกู
<laughs> ทำเอาตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้นนะเว้ย
มันตื่นเต้นเพราะเราคิดเยอะไง
ไม่ มันมีแดงขาวน้ำเงินมันคืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมีป่ะ
เออ มันมีธงสลับ
มี
ตัวโทนนี้มีเยอะมากมีแบบ พวกเนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์มาแนวนอน
เนี่ยก็เมื่อกี้เขียนในให้แลนด์แล้วก็นึกได้ว่ามันแนวนอน
เนเธอร์แลนด์แนวนอน
ฝรั่งเศส สีน้ำเงินคือความเสมอภาค สีขาวคือเสรีภาพ สีแดงคือภราดรภาพ หรือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
เอาเป็นว่าวันนี้คนที่ชนะมี2คนนะครับก็คือพี่ปิ้นกับผม
เย้
และพี่บีก็
เขาเรียกที่สองเขาเรียกที่สองเขาเรียกที่สอง
เอาจริงนะถือว่ารอด
เราภูมิใจในตัวเองนะเราโอเค
จากทักษะที่บอกว่ามีรูปนครวัดแล้วบอกเป็นลาว
แล้วเป็นลาว
คือถือว่าทำได้ดีแล้วนะเอาจริงๆคือธงในโลกใบนี้มีเยอะมากเดี๋ยวไว้มาเล่นกันอีกสนุกดีแล้ว
ใช่
สนุกสนุกสนุก
ก็เป็นความรู้รอบตัวด้วย
แล้วจะกลาย
แล้วผมก็จะจำได้แล้วว่า
ใช่
ธงเขาจะเรียกมี2แบบ
อ่า
ไอ้ธงที่มีตะวันอยู่ข้างบนเป็นมาลาวี
ธงลัตเวียหมายความว่า
รัสเวียมีพลาสเตอร์ปิดแผลที่นองเลือด
เออนี่ความหมายเจ๋งมากเลยอะ
กูก็รู้จักธงกาตาร์แล้ววันนี้
กาตาร์ กาตาร์ที่เป็นความขัดแย้งอย่างต่อเนื่อง
แต่แย้ง
แล้วก็จะฝังหัวว่าไอวอรี่โค้ดสีส้มอยู่หน้า
ใช่ ใช่
เออใช่ใช่ใช่
วันนี้หนุกดีอ่ะคนที่เล่นไปกับเราถูกกันกี่ข้อยังไงคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับแล้วเจอกันใหม่สำหรับทายธงรอบหน้าบ๊ายบายจ้า
กูชอบที่ฝรั่งเศสแล้วทุกคน
ไม่ใช่คือมันปูมาแล้วแบบมันเครียด